นะคนยังไม่ตายสักคน นี่กูยิง ไม่รู้ว่าผมจะเดินไปทางไหนดีนี่ครับ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ ก็ได้นะ ข้างนั้นเนี่ย เอาทางไหนดีอะ ทาง นี้ ดีกว่า Like a Hellcat. กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรา มาอยู่กันที่เกม PUBG นั่นเอง ช่วงนี้นี่ก็เล่นเกมกันบ่อยๆเลยนะเพราะว่าไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหนมากไม่ได้ไปไหนมาก ก็ได้ไปเหมือนกันแหละได้ไปทุกวัน แต่อย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้ก็เกือบเที่ยงนะครับผมนะไม่ได้ไปไหนที ยังอยู่แต่ในบ้าน คอยเล่นเกมอย่างเดียว นี่คนเล่น100คนใน ดินแดนที่หิมะตก อยากไปเลยหิมะตกนี้ ช่วงโควิดนี้ยิ่ง ไปไม่ได้ประตู เสียดายจัง ไม่อยากปิดเลยเทอมปิดมากเกิน พอเปิดเทอมปุ๊บไม่ได้หยุด ไม่ชอบเลยอ่ะใครชอบมั่งเนี่ย ก่อนที่จะไปเล่นกันนะผมนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ลงแถวนี้แหละ นี่ตรงนี้ได้
นี่นะนี่ภูเขาเนี่ย หิมะเต็มเลย แล้วก็วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ไม่ได้เล่นสงกรานต์เสียดายจัง สงกรานต์ไม่ได้เล่น เขาน่าจะ
แบบเลื่อนบ้างนะสงกรานต์เนี่ย ไม่รู้จะจัดอีกคนไหน ถ้าไม่เลื่อนนี่จบเลย เลื่อนตอนเปิดเทอมเลยเอาเวลาที่ เรียนน่ะมาเล่นสงกรานต์ดีกว่า ดีกว่าเยอะ ใคร คิดว่าใช่เลยก็ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะผมนะ ใครชอบมั่ง เอาปืนก่อนนี่ มีหมดเลย อุปกรณ์จริงๆ โอ้ กล่องพยาบาลเยอะจังเลยครับแถวนี้หาได้สบายง่ายๆแถวนี้คนยังไม่มาทีเยอะแยะ นะคนยังไม่ตายสักคน ลงจากไหน นี่กูยิงทีเดียว ไม่กี่ทีมึงตาย มึงยิงกู หลายครั้งกูไม่ตาย อ๋อ sniper โอ้ ชัดเจ๋ว พอ หนักเกินไม่ดีเดี๋ยวกระเป๋าหนัก ใส่ของสำคัญไม่ได้ไป ต้องหา ชุดปฐมพยาบาลซะหน่อย เอ้ยชุดแบบผ้าพันแผลอะ เดี๋ยวใช้นี้มากเกินเดี๋ยวหมดไม่เอา เปลือง เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น ดีกว่า อย่างช่วงนี้นี่ก็ ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะออกได้ออกทุกวัน นะออกไปซื้อของกินทุกวันไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ออก ต้องหาผ้าพันแผลก่อนเลยตอนนี้ โอเคได้แล้วกระสุนปืนนิดนึง นี่ ขึ้นชั้นสอง นี่ไงผ้าพันแผลใช้ทันทีใช้เลย รีบพัน คุณนายก็ เอาอันนี้แหละดีแล้วหนักกระเป๋า ว้าว นี่คือระเบียง นี่บ้านที่ไหนวะเนี่ยประเทศอะไร เราไม่เคยเห็นเลยนะเดี๋ยว นี่ ชุดปฐมพยาบาลต้องเก็บ ผมจำเป็นเลยแหละ ตอนนี้ผมอยู่ใน วงอยู่แต่ ไปตรงกลางดีกว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีใครหาใครไม่เจอ นี่ผมต่อยอยู่เนี่ยเมื่อกี้เตรียมต่อยไม่ใช่เตรียมยิง มีรถน้องไหมว่า โอ้ กระโดดลงมาจริงๆเนี่ยตายอย่างนั้นขาหักแน่ แต่นี่คือเกม ไม่เป็นไรครับผมไม่เจ็บเลย ในเกมทำได้แต่ของจริง อย่าทำตามนะ เก็บไปให้หมด อันนี้ทิ้งไปเอา หนักเปล่าๆ วิ่งต่อ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ ผมก็วิ่งอยู่ทุกวันนะวิ่งอยู่ในสายพานที่เคยรีวิวไปน่ะ แถวนี้ไม่เจอใครเลย เลยตั้ง25 คน26 คน เหลือตั้งเยอะ คนอะ ตอนนี้วงเริ่มแคบแล้วครับแต่ไม่เป็นไร ยังอีกนาน กว่าจะแคบเสร็จ ในนี้มีอะไรอีกมั่ง โอ้ พอดีเลยเว้ยเฮ้ย เก็บไว้เผื่อกระสุนหมด หรือเผื่อใช้ในยามจำเป็น โอ้อีกไกล แป๊บเดียวคนเหลือ60 กว่าคนแล้ว โอ้ ผมนี่ยังไม่เจอใครเลยเจอแค่คนเดียว นี่เรา อยู่ตรงกลางยังวะเนี่ย ไปแถวๆตรงกลาง กลางวง เดี๋ยวรอดูหน่อยว่าวงมันจะแคบลงอีกทีนึงแค่ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ แป๊บเดียวเสร็จผมอีกแล้ว ให้มันยิงก่อนนะเนี่ย ทำไมคนสมัยนี้มันกากจังเลยว่า เนาะดีแล้วแหละที่กากดีนะดีนะ ไม่กากเดี๋ยว ตายแล้ว คนที่3ก็ตาย เอาให้หมด โอ้ ที่ปิดตาโจรสลัดดูดิ ว่าผมใส่แล้วหล่อแค่ไหน นี่ หล่อเลยครับ เป็นกัปตันเลยไหมเนี่ย ตอนนี้เหลืออีก60คน ยังไม่ถึงครึ่ง เลย อีก1 นาทีวงจะแคบลงเราอยู่ในวงกันแล้วไม่เป็นไร ไปกลางวงดีกว่า มีของอะไรจำเป็นที่เราต้องเก็บบ้างไหม ผ้าพันแผลเหรออ้าวเก็บไปอ่ะ อันนี้ไม่จำเป็น ไม่ได้ใช้อะไร โอ้ เรายิงใครวะเนี่ยเมื่อกี้ อ้าวชุดปฐมพยาบาล เยอะจังเลยอ่ะเลือดเรายังเหลือเพียบ แต่เราจะไม่ให้ใครเก็บ ผมจะเก็บคนเดียว อะไรมั่งที่ไม่จำเป็น นี่ ดูดิ ขยายใหญ่กว่าเดิม ตอนนี้วงเริ่ม แคบแล้ว เราไปตรงกลางๆดีกว่า เผื่อเจอคนเพิ่ม ตอนนี้เหลือ48คนครับผม เหลือครึ่งหนึ่ง เจออีกคนนึงแล้วผม เอานี่อุตส่าห์ อ่อนให้ก่อน โอ้ยิงผมไม่ตายสักคนน่ะ ไม่แม่นเลยอ่ะคุณ ต้องไปซ้อมมาใหม่ไปฝึกมาใหม่นะ ถ้าคุณฝึกมาไม่ดีพอคุณอย่ามาเจอผมไม่งั้นเดี๋ยวคุณหัวร้อนเดี๋ยว นี่เครื่องดื่มชูกำลัง ได้เพิ่มกำลังขึ้นสักที ไปต่อครับผม ตอนนี้เลยแค่1/4แล้ว26 25 26 25คน มัน26ก็ใกล้เคียงกับ25 25ส่วน100ก็เท่ากับ1/4ตอนนี้เหลือ24แล้ว แล้วก็23ตายเยอะจัง ต้องที่1ให้ได้ผม ไปหาคนเทพๆดีกว่า ไม่รู้ว่าผมจะเดินไปทางไหนดีนี่ครับ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ ก็ได้ ทางนั้นเนี่ย เอาทางไหนดีอะ ทาง นี้ ดีกว่า ไม่มีจุดหมายเลยผม หาใครไม่เจอสักคน หาเจอก็จัดการหมดแล้ว ไม่สนุกเลยอ่ะ หายล้อเล่นล้อเล่นดีแล้วแหละ กะอย่างนี้ดีแล้ว เดี๋ยวผมหัวร้อนฟาดโทรศัพท์ทิ้งไม่เอาไม่เอา ช่วงนี้ต้องระวังอย่าเจอใครมาก นะครับผมคุณผู้ชมก็ อยู่ในบ้านเถอะเล่นเกม ไป อยู่ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้ามีโทรศัพท์มันคืออยู่ได้แต่ถ้าไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคอมเนี่ย ตายผมบอก <laughs> ไว้เลยคนสมัยนี้ ไม่ใช่คนแก่เทีย เราวัยรุ่นเราเด็ก ต้องเล่นอยู่แล้วโทรศัพท์ ไม่เล่นเลยไม่ได้ไม่เคยมี ยกเว้นอนุบาลแต่ว่า ยกเว้นตอนเด็กๆเพราะตอนเด็กๆนี้ผมยังไม่มีโทรศัพท์เตี่ย เพิ่งมามีกันตอนป.1 ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้อิจฉาจัง เด็กสมัยนี้ก็ได้ตั้งแต่อนุบาลแล้ว นี่ใกล้ทะเลไปดีกว่า ตอนนี้เหลือ9คนครับผม ศัตรูก็ อีก8แล้วตอนนี้ก็วงก็แคบลงแล้ว ผมก็อยู่ กลางๆวงพอดี ศัตรู8คนเลย ออกมาเลยเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ไม่เจอใครเลยเด้ เจอปุ๊บเดี๋ยวยิงให้ตายเตรียมตัวก่อน อะไร เหลือ7คนแล้วครับผมไม่นับผมนะนับศัตรู เหลือ7คน เอาให้เหลือคนสุดท้ายดีกว่าแล้วผมก็จัดการกันเอง ว่าใครจะที่หนึ่ง ใครจะท็อป เย็นนี้ค่อยกินไก่ เพราะวันนี้นี่ผมกินไก่เยอะจังทุกวันกินทุกวันเลยไก่ นะ จะได้ที่หนึ่งที่หนึ่งกินไก่ กินไก่มาก จะได้ที่หนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ที่หนึ่งแล้วก็กินไก่ ให้เยอะเลยครับ กินไก่เลยบำรุงสมอง เตรียมตัวเปิดเทอมมาแล้วเดี๋ยว เตรียมสอบเราไม่ต้องอ่านหนังสือมาก กินไก่ไปแล้วก็นั่นแหละ1 2 3ตายอีกแล้ว เก็บหมดเลย บำรุงสมองใช้ เอาผ้าพันแผลเนาะใช้นี่ ใช้ไม่ได้ ตอนนี้แผลเรายังเหลือเยอะ ไม่ต้องพันก็ได้ เราจะออกนอกวงแล้วไปใจกลางวงดีกว่า อีกแค่7คน ศัตรูเหลืออยู่6คน นะ ถ้าศัตรูเหลือ7คนนี่ผมได้ที่ศูนย์แล้วที่ศูนย์ไม่มีที่ศูนย์ ใครอยากได้มั่งที่ศูนย์ ที่ศูนย์นี่คือไม่ได้เข้าแข่งขันนะที่ศูนย์น่ะ หรือไม่ก็ติดลบมาก่อน เอาติดลบ infinity เลยมาก่อนเพื่อน เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นไง ไม่กี่ทีก็ตาย ตอนนี้เหรอ พอแล้วไม่ต้องหยิบแล้วอะไร นะได้แล้วตอนนี้ เหลือ4คนนะผมเตรียมตัว โอ้ ไหนว่าศัตรู ตายยังตายแล้ว เหลืออีก2คนเอง อยู่ไหนเหรอ
คนเดียวครับตอนนี้ มาเลยพร้อม มาดูกันใครจะที่หนึ่ง ขยายเต็มที่ไปเลย นี่เต็มเลย ไหนศัตรูอยู่ไหน มาเอาเด่นๆเลยเอาไม่แอบ เอาอยู่ตรงกลางเลย ไหนศัตรู อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า ตอนนี้วงก็
กำลังแคบอยู่ใช่ไหม ใกล้จะแคบอะไรนะ ไม่เป็นไรเรารอได้เรารอได้นั่นไง เรา นี่ที่หนึ่งครับผมเนาะ ขอบคุณนะผมที่คุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์นะครับผมนะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วย และที่สำคัญเลยคือกด Subscribe นะครับผม ผมจะได้เก่งขึ้นเข้าไปอีกนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมก็ พักก่อนแล้วกัน โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมก็ ทุกคนเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และปุ่มกระดิ่ง ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรออกมานี่ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะลงวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะติดตามชมกันเอาเองเด้อบ๊ายบาย